สวัสดีครับ
ค่ะ
ตาแฉล้มช่วยครับผม มื้อนี้พี่น้องคือสงสัยนะครับ คือจังกลางคืนครับผม ใส่เบ็ดครับพี่น้อง มาแหย่มดแดงครับผม ลงไปสายห้วย เหลียวเบิ่งคือสิมีปลาอยู่ครับพี่น้อง พอดีกะกลับไปฮอดบ้านจากแหย่มดแดงกะมันก็มืดครับผม ก็เลยมามืดครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดกลางคืนครับผม มื้อนี้ครับผม ครับผม ไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดครับผม เหยื่อไส้เดือนพี่น้อง มื้อนี้ไส้เดือนหายากยากพี่น้อง ครับผม พาพี่พาน้องใส่เบ็ดไอ้ยามมื้อคืนครับผมมื้อนี้ ไปพี่น้องใส่เบ็ดครับผม สิมาเริ่มประมาณกะลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้ เอายายกวนเสียบเหยื่อดู เสียบเป็นบ่ ก็เสียยายกวนเสียบเหยื่อครับผม ลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานครับผม มาแหย่มดแดงพี่น้อง ลงมาเบิ่งสายห้วยก็มีปลาบ่อนดีๆ พี่น้อง ก็เลยหาก้นขี้ไก่เดือนครับผม มาใส่เบ็ดลองเบิ่งครับพี่น้อง หลังแรกพี่น้อง หลังแรกพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับผม ครับผม ไปต่อพี่น้อง ฟังนู่นบัดนี้ แล้วไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหลังที่สองครับผม ลุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานครับผม อันนี้ก็สิเป็นหลังที่สองครับผม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง พุ้นละพี่น้อง ก็สิใส่ไปตามพุ้นละพี่น้อง ใส่หัวก็สิยาวไปพุ้นละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง พาพี่พาน้องหากินกลางคืนครับผมมื้อนี้ ใส่เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ มาจากแหย่มดแดงไอ้ค่ำพี่น้องมื้อนี้ หาก้นขี้ไก่เดือนดีครับผม ก็เลยมามืดครับผม ก็บ่ได้ไอ้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผมมื้อนี้ ก็ไฟบ่ฮุ่งปานใดพี่น้อง ก็ได้ใส่ไปตามสายห้วยเลยพี่น้อง ครับผม ก็เหยื่อขี้ไก่เดือนพี่น้อง ยายกวนกำลังเสียบเหยื่ออยู่พี่น้อง ปลาบ่อนดีดีพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ก็สิใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ใส่ไปตามสายห้วยแหละพี่น้องเอ้ย พายายกวนหากินกลางคืนมื้อนี้ พาพี่พาน้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ใส่เบ็ดครับผม พุ้นละพี่น้อง เดิกเติบพุ้นละพี่น้อง ที่สิได้กลับครับผมมื้อนี้ หาปลาไปกินตอนเช้าครับกันนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องลงสายห้วยยามมื้อคืนครับผม ใส่เบ็ดครับผม ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม โอ้ย ปลาบ่อนดีพี่น้องเอ้ยพุ่น อันหลังหนึ่งยายกวน ใส่เหยื่อไส้เดือนพี่น้องมื้อนี้ ปลาบ่อนดีดีพี่น้องในห้วยครับผม พุ่น โอ้ย ปลาครับผม ก็สิใส่ประมาณนี้หลังหนึ่งพี่น้อง ก็สิยับไปพุ่นอีกหลังหนึ่ง พุ่นละยายกวนกำลังสิเสียบเหยื่ออยู่พี่น้อง ลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้ ตาแฉล้มแช่มช่อยกับยายกวนสิหมานหรือบ่หมานครับผม ก็สิเสียบเหยื่อประมาณนี้แหละพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนครับผม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> พาพี่พาน้องหากินกลางคืนครับผมมื้อนี้ พู้นละพี่น้อง ใส่มาแต่พู้นละพี่น้อง อันนี้ก็สิหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องบัดนี้ ก็สิพาพี่พาน้องไปนั่งพักซะก่อนครับผม ไปดังไฟซะก่อนครับผม ไล่ยุงกันครับผม พาพี่น้องดังไฟไล่ยุงครับผม นั่งพักกันพี่น้องบัดนี้ ผิงไฟถ่าครับผม รอเวลาประมาณจักชั่วโมงหนึ่งกันพี่น้อง ก็สิลงไปเบิ่งเบ็ดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ก็สิดังไฟไล่ยุงถ่ายามเบ็ดพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้ พุ้นละเดิกเติบพุ้นละพี่น้องได้เข้าบ้านครับผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องหากินกลางคืนครับผม มาพี่น้องบ้านนี้ลุ้นกันครับผม ยามเบ็ดพี่น้องบ้านนี้ ยกเบิ่งดูยายกวน โอ้ยมีจัดเงี้ยยังบ่นั่น ยังอยู่ ไปพี่น้องไปหลังสองครับผมบัดนี้ เอาพี่น้องต่อแล้วครับผม พวนเลยพี่น้อง ต่อแล้วครับผมพวนพี่น้องเอ้ยบาทนี่ อุ้ยครับผมบาทนี่ปลาจังนอบาทนี่ครับผม มายี่กวน ค่อยๆเอาขึ้นมามันนี่มันหลุดเด้อ พวนพี่น้องอุ้ยยกขึ้นเบิ่งโน่บาทนี่ ปลาหมอเงยพี่น้องปลาเข็งครับผม สุดยอดเลยครับผม ปลดยี่กวนปลด ปลดยี่กวนปลด พวนพี่น้องไอ้บานนี่ สุดยอดครับผม เสียบเงี้ยไปอีกพี่น้อง ก็จะเสียบเงี้ยประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปอีก หลังสามพี่น้องบานนี้ โอ้ปลาไอช่อนไอช่อนบานนี้ พี่น้องเอ้ยบานนี้พวน สุดยอดเลยครับพี่น้อง อุ้ย ว่ามันสิบ่หมานพี่น้องหมานครับผม ไม่แง่มดแดงแล้ว เลาะสายห้วยก็โอ้ยเห็นป่าบ้อนดีดีพี่น้องเอ้ย เสียบเงี้ยไปอีกพี่น้อง พาพี่พาน้องหากินกลางคืนครับผมมื้อนี้ ไปเรื่อยๆพี่น้อง นั่นนั่นพี่น้องอีกคือเก่าแล้วพี่น้องบ้านนี้ ปวดมันตอดพี่น้อง โอ้ยพี่น้องมันสวบไปซื้อเอาอีกอีกกวน มันกำลังตอด ไปเรื่อยพี่น้อง นี่ครับโอ้ มันจงบ่ทันมีมาตอมพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ได้ยี่กวน นั่น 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 ปลาหมอพี่น้อง ปลาหมออีกแล้ว ครับ ขี้กระเดียนคาปากกิโลเลยพี่น้อง เหยื่อเก่าก็สิเอาออกกันพี่น้อง เอาขี้กระเดียนใหม่ใส่ครับผม ไปเรื่อยพี่น้อง นี่คนหลังนี้คือเงียบแต่เอาตอดอยู่ ตอดอยู่ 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 โอ้โห โอ้โห มันตอดสิพี่น้อง ปลากำลังแหบเหยื่อพี่น้อง บ่ทันกินครับผม โอ้ ปลาค่อน้อย มันกำลังมาตอมครับพี่น้อง บ่ทันกินหลังนี้ก็ได้พี่น้อง เหยื่อยังอยู่ครับผม มันรู้อีกกว่าร้อนบ่ มันกำลังใส่แหบเหยื่อพี่น้องปลา โอ้ นกพี่น้อง พุ่น นกอยู่ปลายไม้พุ่นครับผม บ่กินบ่หลังนี่ มึงหลังพุ่นดู ยังอยู่บ่ ไปพี่น้อง บัดนี้ไปนั่งพัก <coughs> โอ้ย แมงเข้าคอพี่น้อง แมงตอมไฟโคมเข้าคอคนครับผม I love you เลยครับผม รอบนี้ได้จักตัวอยู่กวน
สาม
ได้สามครับผม ไปพี่น้องบัดนี้ ไปพักสักครู่กันครับผม นั่งพักกันพี่น้องบัดนี้ จักยกใหญ่เติบครับผม เดี๋ยวสิไปเบิ่งเบ็ดอีกพี่น้อง ว่าหันก็ได้ปลาเข็งใหญ่สองสามตัวครับผม กับปลาค่อครับผม หรือปลาช่อนล่ะครับผม ก็สินั่งพักซมมีแฮงกันครับพี่น้อง รอเวลาจักหน่อยครับผม ปลาก็บ่ทันได้กินเหยื่อปานใดดอกพี่น้องมันบ่ทันเดึกครับผม ทีนี้ก็สิประมาณ2 ทุ่มกว่าพี่น้อง3 ทุ่มแล้วครับผม ก็สิรอจักระยะหนึ่งกันพี่น้องจังสิไปเบิ่งเบ็ดอีกครับผม ไปพี่น้องบ้านนี้ ลงไปเบิ่งเบ็ดอีกทีหนึงพี่น้องครับผม ไปพี่น้องบ้านนี้ พูดแล้วพี่น้อง ของทางลงครับผม กับเรียกกวดกันที่รี่ที่รี่ลงไปเลยครับผม พูดละพี่น้องเรียกกวดกันที่น้ำหนาที่รี่ที่รี่เลยครับผม หลังแรกมิดจัดพี่น้องร้อนแจกแทรก แต่เงี้ยไม่เรียกกวน เสียบเงี้ยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ปวดละพี่น้องหลังหนึ่งเร่งใส่เลย ตอนไปเยกกวนหลังนี่คือมิดแทะ ยังบ่ทันหลอนครับผม ยังมีไส้เดือนติดอยู่ครับผม โอ้ย ได้เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปลาหมอเก่าแล้วครับผม โอ้ยปลาหมอหลายครับผม ปลาหมอเงี้ยพี่น้อง พาพี่พาน้องหากินกลางคืนครับผมมื้อนี้ อย่าลืมนี่พี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งให้ตาแฉล้มแช่มช่อยกับยายกวนนะครับผม ช่องตาแฉล้มแช่มช่อยด้วยครับพี่น้อง เพราะเป็นกำลังใจนะพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องหาอยู่หากินโอ้พุ่นน่ะพุ่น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 โอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง พ่วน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  ดึงมาโซ่พี่น้องมึงดู พ่วนพี่น้องเอ้ยบานนี่โอ้ยปลาเค็งงี้อีกครับผม ปลาเค็งมีแต่ตัวงี้ครับผมพี่น้องเอ้ย
เกือบหลุดตัวนี้
เกียบรุดไอ้พี่น้องตัวนี้ มันกินตื้นครับผม พ่วนพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง นี่จะปลาหมอตัวนี้แล้วครับผม ก็จะเสียบเนี่ยไว้อีกพี่น้อง มันแท้พี่น้องมื้อนี้ สุดยอดเลยครับผม นั่นนั่นหลังนี้อีกก็ปลาข้อน้อยบ่นี่ มึงดูยี่กวน โอ้ปลาข้อน้อยไอ้พี่น้อง หลังนี่ สุดยอดที่กันแล้วครับผม ป่วนป่วนป่วน มันแท้พี่น้องมื้อนี้ โอ้กินเลิก เสียบเงี้ยไว้อีก ก็ได้เสียบเงี้ยไว้พี่น้อง เสียบเงี้ยไว้สยามตอนเช้าครับผมมื้อนี้ ก็สิเริ่มเลิกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เสียบเงี้ยไว้สยามตอนเช้าครับผม ไส้เดือนกะลอยล้อครับพี่น้อง หายากครับผมไส้เดือนครับผม ก็สิไปหลังต่อไปพี่น้อง ไส้เดือนเหลืออยู่พี่น้องหลังนี้ หลังนี้เลย <coughs> ก็ I love you พี่น้อง
หลุด
โอ้หลังนี้หลุดพี่น้องเกียบขาดครับผม สงสัยไอ้ ปลาช่อนใหญ่ครับผม เสียบเงี้ยไว้อีก ปวดพี่น้องปลาบ่อดีดีครับผม <coughs> เปียหลังหนึ่งเอ้ย <coughs> ยังไม่ทั้งหมดพี่น้องหลายหลังอยู่ครับผม โอ้หลังนี่ร้อนพี่น้อง หลังต่อไปพี่น้อง โอ้ยังหลายหลังอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ ใส่ไปตามนี่เลยพี่น้อง <coughs> ไปพี่น้องเอ้ย I love you ครับผม ไส้เดือนยังเหลืออยู่พี่น้อง พุ้นละพี่น้อง บาดนี้ ตอนเช้าพุ้นละครับผม บาดนี้ ยังสิมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม มึงกันนะยายกวนบาดนี้ โซ่พี่โซ่น้องกันนะ บุ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี้มีแต่ปลาเข็งตัวใหญ่เลยครับผม ซ้อนสองพี่น้อง ปลาหมอจักตัวนี่
สี่
ปลาหมอสี่ตัวพี่น้อง คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม ฝากกันได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้ตาแฉล้มแช่มช่อยนะครับผม ช่องตาแฉล้มแช่มช่อยครับผม ขอบคุณครับ